สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Leo Man Brick นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Lego Set หนึ่งศูนย์สองเก้าแปด นะครับ อันนี้จะเป็น Lego Vespa หนึ่งสองห้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวบริเวณกล่องเลย เซตนี้นะครับจะมีทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก ชิ้นส่วนนะครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นโลโก้ Vespa นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเซตเลย อันนี้ก็จะเป็น Vespa หนึ่งสองห้า ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ เป็นปี หกสิบ นะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณด้านหลังของกล่องนะครับ เราก็จะเห็นได้เลยว่าบริเวณนี้นะครับเขาจะโชว์ว่าตัวเซตนะครับเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับข้างหลังนะครับเขาก็จะโชว์ว่าเซตนี้นะครับเวลาหันหลังมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะบอกขนาดของเซตนะครับ เซตนี้นะครับมีความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า เซนติเมตรหรือ สิบสามจุดห้า นิ้วนะครับ มีความสูงอยู่ที่ ยี่สิบสอง เซนติเมตรหรือ แปดจุดห้า นิ้วนั่นเองครับ บริเวณนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าจะมีเป็นการแสดงนะครับว่าในเซตนะครับพอเราถอดตรงนี้ออกมานะครับเราก็จะเห็นเครื่องยนต์ที่อยู่ด้านในของเวสป้าคันนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะโชว์ว่าสามารถที่จะเอาขาตั้งขึ้นและเอาขาตั้งลงได้นะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณของล้อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปที่เขาให้เห็นเลยนะครับว่าในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ เนี่ยเขาใช้เวสป้ากันยังไงบ้างนะครับ เซตนี้ก็กล่องค่อนข้างที่จะสวยนะครับสังเกตได้ว่ากล่องใหญ่มากเลยนะครับ ถ้าเราเทียบกับเลโก้เซตธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านบนของกล่องนะครับ จะมีโลโก้เวสป้านะครับ Exclusive ของเซตนี้นะครับ ก็จะเป็นยางกับล้อตัวนี้นะครับ ก็คือจะมีแค่เซตนี้เซตเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะโชว์เป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองครับ เราพลิกกล่องมาทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเห็นเป็นตัวเวสป้าหันหน้าออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยครับ โอเค พอเราเปิดออกมานะครับ ในกล่องนะครับ เราก็จะเจอกับถุงที่หนึ่ง ถุงที่สอง ถุงที่สอง ถุงเล็ก ถุงที่สาม ถุงที่สาม ถุงเล็ก ถุงที่สี่ ถุงที่ห้า ถุงที่หก และก็จะมีเป็นยางกับล้อนะครับ แล้วก็คู่มือครับ โอเคครับ และนี่นะครับก็คือสิ่งที่อยู่ในกล่องนะครับ พอเอาออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมด ก็คือจะมีถุงหลักทั้งหมดหกถุงนะครับ แล้วก็จะมีถุงที่สองเล็กกับถุงที่สามเล็กอีกสองถุงนะครับ แล้วก็รวมถุงนี้ด้วยก็จะเป็นเก้าถุงนั่นเองครับ แล้วก็จะมีคู่มืออันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของคู่มือ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ และนี่นะครับก็จะเป็นส่วนของคู่มือแล้วก็สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์นี่สวยมากๆเลยนะครับ เงามากเลยนะครับ สวยมาก บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของหนังสือคู่มือนั่นเองครับ โอเคครับ พอเราเปิดออกมานะครับ เขาก็จะหน้าปกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอเราเปิดออกมานะครับ เขาก็จะบอกประวัติความเป็นมาของเวสป้านะครับ ว่าเวสป้ามันเริ่มต้นยังไงนะครับ ก็จะไม่ใช่มีภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษกับอีกภาษาหนึ่งด้วยนะครับ เขาก็จะเล่าประวัติของเวสป้าแล้วก็มีโฆษณาเวสป้าเก่าๆนะครับ หน้านี้นะครับก็จะเป็นเหมือนโรงงานเวสป้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติต่างๆนะครับ ส่วนหน้านี้นะครับก็จะเป็นเหมือนการเดินทางของเวสป้านะครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ซึ่ง อ่ารุ่นที่เราต่อนะครับก็จะเป็นยุค หกสิบ นะครับ ก็แถวๆนี้แหละครับ สวยมากๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นการออกแบบของรถจริงนะครับ ส่วนหน้านี้นะครับก็จะเป็นคนที่ดีไซน์ของเซตนี้นะครับ จะเป็นดีไซเนอร์นะครับ ส่วนท่านนี้นะครับก็จะเป็นดีไซเนอร์ของเซตนี้นะครับ พอเราเปิดออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น part ของคู่มือแล้วครับ ซึ่งดูทรงแล้วนะครับ ต่อค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าเซตนี้มันเป็นเซตสิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ซึ่งลีโอเพิ่งอายุ สิบสาม นะครับ ปีนี้ สิบสี่ แต่ก็เราว่าลีโอน่าจะต่อได้นะครับ ก็เดี๋ยว ดูตอนต่อเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนต่อเสร็จกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับลีโอก็ได้ทำการต่อเวสป้าคันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวของเวสป้าในเซตนะครับ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยครับ สีนะครับก็จะออกค่อนข้างที่จะฟ้ากลางๆนะครับ ตัวเซตก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูที่ตัว accessory ทีหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณของรถเลยนะครับ ตัวรถนี้นะครับ พอเราหันทางซ้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ เราจะสามารถที่จะเอาตัวขาตั้งนะครับ ลงมาแบบนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าเราเอาลงนะครับ มันก็จะสามารถที่จะล้มได้นะครับ เพราะฉะนั้น เอาไว้ตั้งเอาตั้งไว้ดีกว่าครับ ตัวบริเวณด้านหน้านะครับ ตรงบริเวณด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวของแฮนด์ที่จับนะครับ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้นะครับ จะมีเป็นเหมือน จะมีเป็นเหมือนเบรกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณแฮนด์ที่เอาไว้เร่ง speed นะครับ บริเวณไฟก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเราหมุนตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันจะหมุนด้วยนะครับ มันจะมีเป็น มันจะมีชิ้นส่วนนะครับ ที่ จะต่อไปจากด้านบนนะครับ ถ้าเราหมุนซ้ายมันก็จะเลี้ยวซ้าย หมุนขวามันก็จะเลี้ยวขวานะครับ ถัดมานะครับที่บริเวณ ที่วางเท้านะครับ เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ จะมีเป็น ตัวของที่เอาไว้วางเท้ากันลื่นอยู่นะครับ ตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้บริเวณหนึ่งนะครับ ถัดมาด้านบนนิดนึงนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีเป็นเหมือนกระเป๋าอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณกระเป๋านะครับ ก็จะสังเกตได้นะครับว่าจะมีเป็นโลโก้ Vespa อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นคำว่า Vespa บริเวณกระเป๋านะครับ ก็จะเป็นกระเป๋า โทนน้ำเงินน้ำเงินนะครับ จะมีตัวเกี่ยวตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอามา เกี่ยวกับบริเวณนี้ได้ครับ แล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ถัดขึ้นมาด้านบนนะครับ จากแฮนด์ที่เราให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้จะเป็นความเร็วเฉลี่ยนะครับ บริเวณนี้ จะเป็นบริเวณที่เอาไว้บอกความเร็วเฉลี่ยนะครับ ถัดมานะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น ถังเป็นเหมือนถังน้ำมันนะครับ ตรงบริเวณฝั่งนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะเปิดตรงนี้ออกมาได้นะครับ พอเรา อู้ เอ่อ บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังนะครับ บริเวณด้านหลังก็จะสังเกตเห็นได้ว่า จะมีเป็น เขาเรียกว่าเป็นที่อุปกรณ์เสริมนะครับ ที่เอาไว้ที่เอาไว้ใส่ตัวตะกร้าดอกไม้ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถใส่ไปตรงนี้ได้เลยครับ อย่างนี้เลยนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าจะมีไฟหลังตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณของป้ายทะเบียนนะครับ ก็จะเป็นพาม่าสองสามศูนย์สี่สี่หกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเขียนว่า เพียกิโก นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เราขยับมาบริเวณด้านขวานะครับ บริเวณด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของเครื่องยนต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดของเซตนี้เลยก็ว่าได้นะครับ พอเราเปิดตัวนี้ออกมานะครับ เราก็จะมีชิ้นส่วนอันนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็จะพบกับทาราม เครื่องยนต์ของเจ้าเวสป้าคันนี้นั่นเองครับ เครื่องยนต์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นเครื่องยนต์บริเวณนี้ เราก็ไม่ค่อยได้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องยนต์มากนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ นี่นะครับ ถ้ารถที่มันไม่ใช่รถไฟฟ้าหรือรถแบบออโต้นะครับ เวลาเราสตาร์ทบางทีเราก็ต้องเหยียบตรงนี้นะครับ แบบนี้เลย ประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ขาตั้งนะครับ ขาตั้งจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีท่อไอเสียตรงนี้นะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ บริเวณท่อไอเสียก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วพอเราปิดนะครับ เราก็แค่เอา part นี้นะครับ มาปิดแบบนี้นะครับ นี่ครับ พอเราปิดก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะ มีที่วางเท้าเหมือนกันนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ เราไม่ทราบว่ามันคืออะไรนะครับ เราก็สามารถที่จะยกมันขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ บริเวณตรงบริเวณที่นั่งนะครับ อันนี้จะเป็นที่นั่งเบาะหลังนะครับสำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณเบาะหน้านะครับ บริเวณเบาะหน้านะครับ เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ พอเราดึงอันนี้ดึงเบาะออกมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะเห็นบริเวณเติมน้ำมันตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเราจะเอาเบาะกลับก็แค่เสียบกลับเข้าไปครับ แบบนี้เลย โอเคครับ บริเวณของล้อนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านใต้นะครับ ด้านใต้นะครับ เราก็จะเห็นเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณล้อหลังนะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้เลย ตรงนี้นะครับจะมีเป็นที่ปล่อยท่อไอเสียนะครับ ส่วนบริเวณล้อหน้านะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ มันเป็นเหมือน โช้คหรือว่าเบรกอะไรเราก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ พอเราถอดตัวเบาะที่อยู่ตรงนี้ออกมานะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นประมาณนี้เลยครับ เวลาเราปิดก็แค่อย่างนี้ นี่เลยครับ โอเคครับ เราดูตัวรถไปเดี๋ยวเราไปดูที่ตัว accessory กันบ้างครับ จริงๆ accessory นะครับ จะมีกระเป๋าที่เราได้รีวิวไปแล้วนะครับ ตรงนั้นนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็น accessory แบบที่เขาเอาแยกมาให้นะครับ อ่า อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวตะกร้าใส่ดอกไม้นะครับ จะเป็นส่วนตะกร้าดอกไม้กับส่วนดอกไม้นั่นเองครับ และเวลาเราใส่ดอกไม้ไปนะครับ เราก็แค่ ใส่ลงไปตามช่องนี้นะครับ เราก็จะได้แบบนี้เลย อู้ ดอกไม้ตกนิดนึงครับ บริเวณนี้นะครับ ตรงอันนี้นะครับก็จะเป็นหมวกกันน็อกนะครับ หมวกกันน็อกนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณรับแรงกระแทกนะครับ แบบนี้ แล้วเราจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าจะมีที่คาดตรงคางไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแว่นตาที่สามารถปรับแบบนี้ได้อู้ ค่อนข้างที่จะเปราะบางนะครับเนี่ย ปรับแบบนี้ได้เลยครับ แบบนี้ครับ หรือเราถอดมันออกมาก็ได้นะครับ ตัวบริเวณด้านในนะครับ ก็จะเป็นเหมือนที่เอาไว้ support หัวนะครับ โอเคครับ แล้วเรานะครับก็เอาตัว ตะกร้านะครับ มาใส่ไว้ด้านหลังแบบนี้นะครับ ชึบ แล้วหมวกกันน็อกนะครับ เราก็สามารถที่จะแขวนไว้บริเวณนี้ได้นะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ อันนี้นะครับพอเราใส่ตัว accessory ไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ โอเคครับ เราก็จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าเซตนี้นะครับสวยมากเลยนะครับ การทำสีอะไรก็ออกมาได้สวยนะครับ part ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น part ที่สวยมากๆเลยนะครับ หลายๆชิ้นส่วนนะครับ เราก็อาจจะไม่ได้เห็นบ่อยๆในหลายเซตนะครับ โดยเฉพาะตัวยางนะครับ ตัวยางตรงนี้นะครับ เป็นยางที่สวยมากๆเลยนะครับ ถ้าเห็นในกล้องนะครับ มันจะมีลวดลายที่สวยงามมากๆเลยครับ การ balance ของเซตนี้ก็ถือว่าดีนะครับ การทำการไม่ทำให้มอไซค์คันขนาดนี้นะครับ ในสเกลของเลโก้ตกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยากนะครับ เรื่องนี้เลโก้ทางนักออกแบบก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยครับ ตัวของ ตัวของคู่มือนะครับ คู่มือทำออกมาให้อ่านง่ายมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับผู้ใหญ่นะครับ สติ๊กเกอร์ก็สวยแล้วก็ติดง่ายนะครับ ข้อเสนอแนะของเซตนี้นะครับ ข้อเสนอแนะคือจาก Leo Thutchet นะครับ ข้อเสนอแนะคือ เซตนี้ก็บอกอยู่หน้ากล่องอยู่แล้วนะครับ ว่ามันเป็นเซตสิบแปดบวก แต่ Leo เนี่ยอายุ สิบสาม ก็สามารถที่จะต่อได้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ ก็ต้องดูที่ประสบการณ์การต่อเลโก้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเซตนี้ก็ค่อนข้างที่จะต่อสนุกเลยครับ ต่อสนุกมากๆเลยแหละครับ แล้วก็เซตนี้นะครับเหมาะสำหรับการที่เราจะเอาไปเก็บใส่ตู้นะครับ มากกว่าการที่เราจะเอามาขยับเล่นบ่อยๆนะครับ เราสามารถที่จะขยับเล่นได้นะครับ แต่ไม่ควรจะบ่อยเกินไปนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นไปนะครับว่าแต่ละชิ้นส่วนมันค่อนข้างที่จะเปราะบางนะครับ แค่จับนิดหน่อยมันก็หลุดอาจจะหลุดออกมาจากกันนะครับ มันก็จะหลุดออกมาจากกันนะครับ บางชิ้นส่วนต้องก็ถือว่าต้องระวังในเรื่องนี้นิดนึงนะครับ ตัวเซตก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย accessory ต่างๆ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ เซตนี้นะครับเหมาะเหมาะที่จะซื้อไปสะสมอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบเวสป้าด้วยนะครับ ก็เหมาะจริงๆเลยครับ หลายๆคนนะครับคิดว่าจะเอาเซตนี้นะครับไปเล่นกับ minifigure นะครับ แล้วเราจะเทียบให้ดูครับว่ามันต่างกันแค่ไหนนะครับ อันนี้คือ Vespa Lego Minifigure Scale นะครับชึบ แล้วเราจะลองแล้วเราจะลองเอา minifigure มาวางสักตัวหนึ่งนะครับ คือขนาดมันต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวสป้าคันเล็กของ minifigure นะครับ พอเอาไปวางครับ เหมือนกันเลย แต่ขนาดต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับ ก็เซตนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเซตที่น่าซื้อมากเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ Leo Man Brick ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ